ครับผม สวัสดีครับพี่น้อง เบิดสู่ผู้สู่คนอีกคือเก่านะครับ ครับ มื้อนี้มาพบมาพ้อกันอีกคือเก่าแล้วพี่น้อง กับเซียนแอ็ดเมืองอุบล คนกินง่ายอยู่ง่ายเนาะครับเนาะ ครับ มื้อนี้คำคมมาบอกพี่บอกน้องคือเก่าครับผม วันนี้ถ้าไม่เริ่มนะครับ ก็เหมือนเดิมทั้งชีวิตนะครับผม วิ่งไปให้สุด อย่าหยุดที่จะทำนะครับ วิ่งไม่ไหวขอให้เดิน เดินไม่ไหวขอให้คลาน คลานไม่ไหวให้เรียกรถพยาบาลครับ แม่นบ่พี่น้อง อันนั้นคือเฮาไปบ่ไหวแล้วเนาะครับเนาะ แต่เฮาก็ยังไปได้ แม่นบ่ครับ นั่นก็ถือว่าเฮาไปแล้ว บ่ต้องอิหยังมากมายครับผม มา มาครับ วันนี้บ่ต้องเว้าหลาย เว้าหลายสิบ่ได้กิน ลุยเลยครับ แซ่บคือเก่า ตำบักถั่วแซ่บ ตำหน่อยๆ ก็เจาะครับผม โอ้ ออกดังเลยพี่น้องเอ้ย ตำบักถั่วบ่เผ็ดปานใดดอก ถ้ามันเผ็ดก็สิเผ็ดนำต้นหอมนี่แหละพี่น้องเอ้ย <laughs> มาครับผม โอ้ เผ็ดเลยพี่น้องเอ้ย ตำบ่หลายหรอกครับพี่น้อง บ่ได้ตำล้นครกคือเขาหรอก ตำพอกินเนี่ย ตำพอกินเบิดอะพี่น้อง ง่ายๆ บ่ต้องอิหยังมากมายหรอก มีส่ำใดกินส่ำนั้น ส่ำนี้ก็แซ่บแล้วพี่น้องเอ้ย ตำถั่วไข่ต้มเข้ากันพี่น้อง กินง่ายพร้อม เฮ็ดง่ายๆ พร้อม ประหยัดประหยัด บ่แปลกหรอกครับสำหรับผมน่ะ สำหรับผมบ่มีหรอกครับ กุ้ง หอย หมึก อันใดดีๆ บ่มีใส่หรอกครับ เพราะว่าบ่มีเงินซื้อครับผม เอาง่ายๆ จังซี้ล่ะ ปล่อยตรงๆ ไปเลยเนาะ ใส่พริก บักนาว มะเขือเทศ ปลาร้า แค่นี้ก็พอแล้วครับพี่น้อง บ่ต้องไปใส่อิหยังหลายอย่าง ใส่หลายอย่างหลายมันก็บ่ได้แซ่บคักปานนั้นดอก คนมันสิแซ่บ กินจั่งใดมันก็แซ่บพี่น้อง กินแนวใดมันก็แซ่บ แต่คนกินแซ่บ กับแจ่วกับพริกก็ยังแซ่บเลย บ่จำเป็นต้องกินกุ้งกินปลาหมึกคือเขา ถามว่าอยากบ่ ก็อยากอยู่หั้นแหล้ว เฮ็ดจั่งใดล่ะ แนวต้นทุนเขา แนวต้นทุนเฮาบ่คือเขา ไปกินไปอยากคือเขาก็บ่ได้ เฮากินได้ส่ำนี้ก็เลิศแล้วพี่น้องเอ้ย สำหรับการใช้ชีวิตเนาะ บ่ต้องอิหยังมากมายพี่น้อง บ่ต้องไปหลายอย่างหลายแนว บ่ต้องพิธีรีตองขนาดนั้น คลิปสิปัง สิแตกแสนแตกล้าน ก็แล้วแต่ระบบแหละครับผม กินส่ำนี้ก็อิ่มแล้วพี่น้อง เอาง่ายๆ เอาส่ำเฮามีนี่ล่ะ แซ่บเผ็ด